แอนนาทีวีพูลเคลียร์กับกระติกผู้จัดการแตงโมนิดาแล้ว เผยเสียใจไม่แพ้ใคร จากกรณีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดา เนื่องจากอุบัติเหตุพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงใต้สะพานพระรามเจ็ด ท่าเรือพิบูลสงคราม ซึ่งหลายคนได้ออกมาตั้งข้อสงสัยกันมากมาย โดยมองว่าเรื่องราวค่อนข้างจะไม่ชอบมาพากล ขนาดเพื่อนสนิทของแตงโมนิดา อย่างพิธีกรบันเทิงชื่อดัง แอนนาทีวีพูลยังออกมาพูดต่อหน้าสื่อว่าติดใจกับการเสียชีวิตของสาวแตงโม และคนที่มีพิรุธมากที่สุดก็คือคนใกล้ชิดอย่างกระติก ผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมที่อยู่บนเรือในวันเกิดเหตุด้วย โดยบอกว่ากระติกได้โทรมาหาแล้ว บอกว่าอย่าเพิ่งรู้อะไรเยอะ จึงทำให้เกิดความเคลือบแคลงและสงสัยในตัวของผู้จัดการ ล่าสุดหลังจากที่แอนนาทีวีพูลให้สัมภาษณ์กับนักข่าวไปที่สภ.นนทบุรี เจ้าตัวได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงเรื่องราวดังกล่าวอีกครั้ง ด้วยการโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าเคลียร์กับกระติกแล้ว นางเล่าทุกอย่างหมดสิ้น สภาพจิตใจนางย่ำแย่พอสมควร สมบัติอะไรของโมก็คือของโม ลูกกระติกไม่ได้รับอะไร เช็ค account ใน ไอ จี ไม่มีใคร login สิ่งที่จะทำสุดท้าย คือแต่งหน้าให้เพื่อนจัดงานให้ดีที่สุดเป็นครั้งสุดท้ายนอกจากนี้แอนนายังได้เขียนใต้โพสต์อีกประโยคว่าคุยกันยาวมาก ถามทุกข้อสงสัยหมดแล้ว ที่เหลือให้ตำรวจกับการชันสูตรออกมา ถ้าตรงกันก็จบ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ